สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม บรรยากาศยามเช้าครับผม เอาไปรับชมด้วยกันเลยครับพี่น้อง ไปหาเห็ดด้วยกันเลยครับ ไปกันเลยครับผม ป๊าดพี่น้อง เห็ดข่าดอกใหญ่ โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ป๊าด โอ้ย เห็ดข่า เห็ดข่าครับผม โคตรใหญ่เลย
นี่แหละ กูสั่งแนวเดียวนี่
เห็ดข่าครับผม อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ครับผม ป๊าด สวยๆ ครับผม เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง อุ้ย ป๊าดพี่น้อง อุ้ย สวยๆ ครับผม เกิดเลาะทาง ป๊าด เห็ดไข่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ ป๊าด ปุ้ย นี่ ปุ้ย ดอกงามๆ งามๆ สวยๆ ครับผม หอมๆ ปูด ปาด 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 เห็ดข่าใหญ่พี่น้อง อุ้ย ปาดโธ่ อุ้ย พี่น้อง เห็ดข่าใหญ่ ปาดโธ่ เห็ดนาแลคือเก่าครับ อุ้ย พี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอ ป๊าดโธ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ดอกงามๆ ใหญ่ๆ ครับผม อุ้ย สวยงามอลังการเลย อุ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าด มีแต่ป่านี่แหละ ป่าเห็ดไข่เห็ดละโงก เห็ดอะไรครับผม สองดอก โอ้ ดอกงามๆ นี่ ป๊าด พี่น้อง เกิดใต้หิน สวยๆ ครับ เห็ดนาแลครับพี่น้อง สามดอก โอ้ ดอกสวยๆ เลย สวยๆ ครับ เห็ดนาแลครับ โอ้ย พี่น้อง เห็ดหน้างัวครับผม ป๊าด ดอกใหญ่ๆ ครับผม โอ้ย ยังกินได้อยู่ครับนี่ ยังแข็งอยู่ครับ กินได้อยู่ครับผม ป๊าด ดอกนี่แฮงงาม โอ้ย พี่น้อง เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัว ขามันยาวดีขนาด ป๊าด พี่น้อง อุ้ย สวยงามอลังการครับผม โอ้ ดอกตูมมัน ดอกตูมเห็ดหน้างัว ป๊าด อุ้ย ป๊าด โต พี่น้องเอ้ย สวยๆ ครับผม เฮ้ย พี่น้อง สวยๆ ครับ ไปที่เห็ดนาแลครับผม อุ้ย สวยๆ ครับผม อุ้ย พี่น้อง พี่น้องว่าเห็ดหยังนี่ คืองามแท้ เห็ดนางแลพี่น้อง เห็ดนาแล พุ้นดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ครับ อู้ ตัวนี้แฮงงาม บานแล้ว บานสวยๆ ครับผม ใส่ตะกร้าเลยครับ เดี๋ยวเอาดินออกจากขาพี่น้อง โอ้ เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง เอิ้น โซ สาวอ้อยคนสวยครับผม เต็มตะกร้าแล้วครับ นี่ อุ้ย มีแต่เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดไข่ เห็ดถ่านพี่น้อง พุ้นนะ
มื้อนี้ได้เห็ดนาแลเด้
ป๊าด พี่น้อง สวยงามอลังการครับผม โอ้ สาวนิดคนสวย เธอบ่มักออกกล้องครับพี่น้อง